เออก็รีโมนของปุ่น
สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องผ่านทางช่องสมหมาย ชาแนลครับผมที่รักและเคารพ สวัสดีเมเอาบอกโอนกรุ๊ปกรุ๊ปคเนียด้วยแล้วกันนะที่ติดตามช่องสมหมาย ชาแนลครับผม วันนี้พาพี่น้องมาอยู่ที่บ้าน นะบ้านบ้านไผ่ครับผม ตำบลบ้านยางอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ครับพี่น้อง พามาชมเครื่องเสียงของพี่จเรซาวครับผม วันนี้กำลังติดตั้งครับ วันนี้ลงในงานชาวพนักกิจศพนะ อยู่ติดกับ เก้าวิลล่าครับผมหรือว่าเก้ารีสอร์ทนะ ตอนนี้ทีมงานกำลัง ติดตั้งอุปกรณ์ต่อสายตู้ลำโพงนะครับ นานๆเจอกันทีนะครับผมสวัสดีครับอาจารย์
ครับสวัสดีครับ
<laughs> อาจารย์กำลังวุ่นๆให้อาจารย์ต่อสายก่อนครับผม
นะ
เดี๋ยวเราไปเดินชม ชุด power นะของทีมงานจเรซาว อันนี้เน้น modify ครับผมล้วนๆเลยนะฮะ นะ power modify เอ็ม อี ห้าพันแปดนะฮะ สองเส้นด้วยกัน แล้วก็จะมี สามพันแปด สามพันหก นะรวมแล้วก็ใช้ห้าแท่นครับผม
กลางแหลม
นะ
เบส
เบสเบสห้าพันแปดเนาะจานเนาะ
ใช่
อ๋อเนี่ยห้าพันแปดสองแท่นครับผม กลาง มันจะเป็นตัวนี้ครับผมสองแท่น แล้วก็แหลมนะ นี่เป็นชุดนะเครื่องปรุง ของทางทีมงานจารีซาว นี่ครับผม เต็มชุดเต็มรูปแบบนะในรูปแบบของทีมงานจารีซาวครับผม ในรับงานก็จะเป็นงาน รำวงชาวบ้านครับผมนะงานทั่วไปรับหมดครับผม
ระวงคณะสโนน้อย
นะคณะสโนน้อยครับผม
เรือนงาม
นะ โนน้อยเรือนงามครับผม อยู่ถนนบุรีรัมย์สตึกครับผมนะ จังหวัดบุรีรัมย์ อันนี้เอามาชุดเล็กนะ
มาข้างเดียวซีกเดียว
อันนี้ซีกเดียว ชุดเล็กครับผม มาในงานชาวพนักกิจศพ ตู้ก็จะเป็นตู้เทอร์โบนะครับเทอร์โบ หกตู้ด้วยกัน เทอร์โบเสียงกลางสิบสองนิ้ว วันนี้สิบหกดอกครับผม ข้างละแปดดอกนะ นี่ครับผม สองพวง สองพวงใหญ่ๆนะ วันนี้พิเศษด้วยฮอนครับผม สุดจัดกับพลังฮอน ห้ากิโลหกกิโลครับผมสบายๆนะถ้าใช้ฮอน ไม่ต้องห่วงครับผมพลังเสียงถึงแน่นอน นะกังวานหวานแววนะเสียงฮอนพลังหวานหวานนะเสียงกลางหวานหวาน วันนี้ใช้ด้วยกันสองตัวนะครับพี่น้องนี่ งานจเรซาว มีการมีงานครับผมติดต่อกันได้ นะสำนักงานอยู่ที่บ้านผักบุ้งนะตำบลบ้านยางอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ เส้นทางบุรีรัมย์สตึกนะครับผม ออกจากตัวเมืองประมาณสามกิโลเมตรจะเจอครับผมอยู่อยู่ขวามือ สังเกตตรงใกล้สามแยกครับผมสามแยกบ้านยางนะ ตรงการรำวงชาวบ้านคณะสโนน้อยเรือนงามนะ ติดต่อได้ครับผม นี่พาพี่น้องชมรอบๆนะ วันนี้มาด้วยกัน จันมาด้วยกันกี่คนวันนี้
สามคน
มาสามคนอ๋อสามคนกับงานฌาปนกิจศพครับผม
กลับกลับกลับ น้องกลับไปรับลูก
อ๋อน้องกลับรับลูกติดภารกิจรับลูกนะ
รับลูกแต่ช่วยยกแล้วทีนี้
อ๋อเสร็จภารกิจให้ลูกพี่
ให้ลูกพี่เดินสายเดินสายลำโพงก็จบแล้ว
ให้ ลูกลูกพี่เหมาคนเดียวเลย <laughs> ตอนนี้ลูกลูกน้องช่วยกันยกเสร็จก็พากันไปรับ ลูกหลานครับผมจากโรงเรียนนะ นี่ครับผมลำโพงสวยๆเสียงดังหวานแววนะ <laughs> เสียงดังกังวานหวานแววนี่แหละครับชุดทีมงานจเรซาว นะบ้านผักบุ้งครับผมตำบลบ้านยางอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะพี่น้อง ฝากไปด้วยละกันเครื่องเสียงที่มีคุณภาพนะฮะอีกเจ้าหนึ่ง ของตำบลบ้านยางครับผมนะมีงานมีการเรียกใช้กันได้นะ นี่ครับผมบรรยากาศงานฌาปนกิจศพครับผม นะช่วงนี้ก็จะได้ถ่ายทำนะส่วนมากจะเป็นงานฌาปนกิจศพนะเพราะว่าผมก็เดินตามโลงศพครับผม กระสอบอดเคลียนนะช่วงนี้เดโรซีตามบอลขโมยเนยวางโอเนย <laughs> อู้เชิญจานของโรซีรวกับเธอโต <laughs> ว่าจะเกิดอาชีพสุจริตเนาะ นี่ครับผมภาพบรรยากาศรวมๆแล้วกัน เข้ามาแล้วช่วยกดติดตามกดนะกดแชร์กด subscribe กดถูกใจนะฮะ ให้กับทางช่องด้วยแล้วกันครับผมนะสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ